กลีบสองเราก็จะปั้นเป็นใบไล่ลูกก็ทำกลม
ลายทำกลมๆเหมือนเดิมนะคะ
ๆแล้วก็วางไว้ลูก
วางเหมือนเดิม
ใบ สอง
สองอันสีเขียวสองนะคะ
เชิญแล้วคุณครูเชิญครับ
สีเขียวสอง นี่เหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยค่ะ
น้องๆครับ น้องๆครับ พอรู้ไหมครับ ธูปทำอะไรบ้างครับเนี่ย รู้ไหม โอเคหนึ่งอะไร
ไหว้พระค่ะ
บูชาพระครับสองครับ
กันยุงลูก
สองอะไรครับ
กันยุง
กันยุงสามครับ รู้ไหม เอ๊ะทำไมธูปเรามีเจ็ดสีเพราะอะไรเอ่ย เป็นเจ็ดสีประจำวันเกิดของเราเป็นสิริมงคล นะครับผม แล้วก็สามารถเอาไปเป็นว่าเป็นของประดับได้ของที่ระลึกได้นะครับทุกคน
เอาปั้นแบบเบิ้มนี่นี่นี่มันจะได้แบบเบิ้มลูกทำแบบเบิ้ม ได้ค่ะ
การเรียนรู้ที่เป็นอะไร ถ้า คนรู้ขึ้นไปขึ้นมาเขียนแบบนี้คน60 บาท111 คน